ไดโนเสาร์ของเราก็จะ คอสายได้แล้วก็หางกระดุกกระดิกนะคะ เหมือนจริงมากๆเลยทุกคน
ตัวนี้ชอบอยู่ในหนัง
ใช่ T-Rex เป็นพระเอกหนังเรื่อง Jurassic Park หรือเปล่า Ikkyu เป็นอะไรครับ
คือเป็นอะไรครับ
Ikkyu กลัว T-Rex เหรอครับ
นี่คือจะต่อสู้กับทีเล็กเหรอ
เต้นได้ด้วยไดโนเสาร์เต้นได้ด้วยนะคะ
แข่งคนเล็กมีแต่คนเลยให้มาจู
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
เขากำลังเต้นอยู่นะคะตอนนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวถ้ำไดโนเสาร์กันนะคะ อ๋อคล้ายๆถ้ำนะคะทุกคน
ว่ามีเสียงนกร้องด้วย
ข้างในก็จะมีคล้ายๆเสียงนกร้องด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นลูกมันหรือเปล่าเป็นลูกค่ะเด็กๆ
ลูกชื่ออะไรลูก เพื่อนๆฟังหน่อยครับ ลูกบาคิโอซอรัส
ลูกอะไรนะอานา ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ อ๋อมันจะตัวเล็กนิดนึงนะคะทุกคน ตัวใหญ่กว่าอานาไหมคะ ใช่ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ค่ะทุกคน
แล้วนายจะถามใส่หมวกลูก
โอ้ยไดโนเสาร์น่ารักอันนี้น่ารักค่ะเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเอ่ย
แล้วถามใส่หมวก
ตัวนี้คือแพคิเซฟาโรซอรัสนะคะทุกคน อ่านชื่อถูกไหมคะ เอาอ่านไม่ถูกเหรอคะ เอ้ยคนนี้บอกถูกแล้วอ๋อถูกแล้วอ๋อถูกแล้วโอเคค่ะ คนนี้บอกไม่ถูกคนนี้บอกถูกแล้วตกลงถูกหรือไม่ถูกคะเนี่ย อ๋อถูกแล้วอ๋อตกลงถูกแล้วนะคะ อุ้ยเด็กๆตัวนี้มีขนด้วยด้านหลังอันนา นี่
นี่หมดเยอะเลยลูกนี่เขาไม่สน
อันนี้ขนเหมือนนกเลย
ไหนตัวนี้ชื่ออะไรคะลูก ตัวนี้ชื่ออะไรคะ ใครดีลูกชื่ออะไรนะคะ
ใช่ค่ะดีโลโฟซอรัสนะคะทุกคน
ดีโล
ตัวใหญ่มากแล้วก็มีขนด้วยไม่เคยเห็นไดโนเสาร์มีขนเลยนะคะ คล้ายๆขนนกเลย
ได้ เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมไดโนเสาร์
ไปค่ะเราไปดูโซนอื่นกันบ้างค่ะทุกคนนี่เราก็จะออกจากนอกถ้ำแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นถ้ำนะคะ นะคะตรงนี้ก็มีไดโนเสาร์อีกนะคะตัวใหญ่มาก เด็กๆรู้ไหมว่าสองตัวนี้มีชื่อว่าอะไรคะ ไซเซราทอปถูกต้องค่ะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากทุกคน อันนาลองไปยืนข้างหน้าเขาซิดูได้รู้ว่าตัวอันนากับตัวเขาใคร ใหญ่กว่าอันนาประมาณไหนนี่นะคะทุกคน ใหญ่มากเลยนะคะ นะอีคิวรู้ไหมตัวอะไรอีคิวรู้ไหมครับ
อันนี้ ไทรเซราทอปครับ
อีคิวรู้ไหมครับเขาชื่ออะไรครับ
ไหนคือพูดสิลูก อะไรครับ ไทยอะไรลูก ไทรเซราทอปครับ
อีคิวบอกยาวไปครับ <laughs> ยาวไปครับ ป้าครับยาวไปครับ
นี่ตัวนี้อะไรลูก ทีอะไรครับ ไทยอะไรครับ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวพระเอกไงคะตัวนี้ทีเร็ก ไทรันโนซอรัสเร็กนะคะหรือว่าเรียกว่าทีเร็กนะคะทุกคนนี่ตัวนี้เป็นตัวพระเอกที่เด็กๆจะมักจะรู้จักกันนะคะ อีคิวรู้จักตัวทีเร็กไหมครับ ใช่ค่ะนี่นะคะไดโนเสาร์ของเราก็จะ คอสายได้แล้วก็หางกระดุกกระดิกนะคะ เหมือนจริงมากๆเลยทุกคน
ตัวนี้ชอบอยู่ในหนังนะครับจูราสสิก
ใช่ ทีเร็กเป็นพระเอกหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คหรือเปล่า อีคิวเป็นอะไรครับ
คือเป็นอะไรครับ
อีคิวกลัวทีเร็กเหรอครับ
นี่คือจะต่อสู้กับทีเล็กเหรอ เออใช่
ทุกคนนี่นะคะเรารู้แล้วว่าตัวที่มีขนในถ้ำเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะคือตัวอะไรนะคะ เขาคือตัวอะไรคะอนาดา ทีเร็กใช่ค่ะนี่เขา
ทีเล็กในวัยเด็ก
มีป้ายบอกด้วยก็คือ ไทรันโนซอรัสเร็กซ์หรือว่าทีเร็กนะคะในวัยเด็กของเขานะคะจะมีขนเหมือนกับลูกนก นี่นะคะ ก่อนที่จะไปโตเต็มวัยก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ นี่โตเต็มวัยมากตัวใหญ่นะคะทีเร็ก
คิวเข้าไม่ได้ครับ
อยู่ตั้งแต่ยุคครีเทเซียสประมาณ97ล้านปีก่อนทุกคน ใช่อนานาเกิดทันไหมคะอนานาเกิดทันนี่ค่ะ7เลข7เลข7ตัวเดียวนะคะ <laughs> ไม่มีคำว่าล้านนะคะ7ปีก่อน ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันอีกนะคะไปครับอีคิวไปค่ะ
คิวอยากขี่หลังทีเล็กครับ
โอเคครับไปครับ
ไปตรงนั้นได้ครับไปครับพาเพื่อนๆไปกันครับ
ตามอีคิวไปเลยค่ะ
ไป ไมโคร
ทุกคนนี่เราไปอยู่ที่ไดโนเสาร์ที่มันมีปีกมันนกเลยนะคะ
รัส เฟสซาโคลัส
อีคิวรู้จักไหมครับ
รู้จักไหมครับ
รู้จัก
รู้จัก
อีคิวรู้จักด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้ชื่ออะไรอนาดาคะรู้ไหมคะ
ช่วยกันอ่านเลยลูกช่วยกัน เคสลูกเคส ซาโค
เควสไซโคทรัสนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่จะมี ปากแหลมๆมันนกเลยนะคะ แล้วมีปีก
เชื่อบอกผมต่อไปนะคิดเป็นไดวะ
นี่เขาก็มีเกร็ดความรู้ให้เราด้วยนะคะ
ไม่ใช่หนู
เควสซันโคทรัสเนี่ยนะคะ ไม่ใช่นก และอาจดูคล้ายไดโนเสาร์แต่ที่จริงแล้วมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีปีกบินได้ ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โอ้ นะคะเขาก็มีข้อมูลให้เด็กๆได้ศึกษาด้วยนะคะ ว่าเขาไม่ใช่ไดโนเสาร์นะคะ ทุกคนแต่เขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีปีกและสามารถบินได้ค่ะ ถ้าเขาไม่มีป้ายอธิบายเราจะเข้าใจว่ามันเป็นนกได้นะคะ ทุกคน ใช่ไหมครับ อ๋อใช่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อค่ะ เด็กๆ อันดาเห็นตัวอะไรคะ
มันใหญ่มาก
อันดาบอกตัวนั้นมันใหญ่มาก อันดาร้องอุ้ยเลยนะคะ
ตัวอะไรครับ เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะเด็กๆแพคิโรโนซอรัสถูกต้องค่ะ
ซอรัส ทำไมตรงนี้มันกลมใหญ่
ตรงไหนคะ ตรงข้างหน้าเขาเหรอคะ ใช่พันธุ์ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ข้างหน้าจะมีกลมๆใหญ่ๆอันนาบอก ใหญ่มากเลยนะคะ
อ๋อคิวก็จะพาไปดูตัวนั้นต่อนะ
อีคิวอยากจะไปตรงไหนครับ ได้ค่ะ รอบๆจะเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยนะคะ นี่เด็กๆ เลือกเดินดูได้เลยนะคะ ว่าเราชอบพันธุ์ไหนนะคะ เราก็ไปดูพันธุ์นั้นได้เลยนะคะ
มา
นี่อีคิวเขาพาเด็กๆมาดูอันนี้ค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรเด็ก
ถูกอาซอรัส
ๆ มาจุงกาซอรัสนะคะ ทุกคนนี่
โอ้ยแขนก็น่ารักมากเลยลูก
ก็แขนก็ติดเดียวเองอะค่ะ แขนน่ารักนะคะนี่ เต้นได้ด้วยเดินสายเต้นได้ด้วยนะคะ
แขนคนเล็กเด็กคนเลยให้มาจุง
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
เขากำลังเต้นอยู่นะคะ ตอนนี้ เราเดินตรงทางเดินดีกว่าไหมคะ หรือต้องเดินทางนี้ล่ะคะ
ก็เดินทางนี้ครับ
เราต้องบุกป่าเข้าไปนะคะ ทุกคน
ต้องบุกป่าฝ่าดง
ต้องบุกป่าเข้าไป
บุกป่าฝ่าดงเข้าไป
ป่า มันที่ตัวอะไรอ่ะ
ครับไดโนเสาร์ครับคิว ใช่ครับ เห็นตาหางมันนะครับ
แต่ป่าจริงมันก็ไม่มีไดโนเสาร์หรอก
ใช่ค่ะ
ไอคิวตัวนี้หน้าเหมือนไอคิวเลย
นี่เขาจะซ่อนอยู่ตามป่านะคะทุกคน ตัวนี้ชื่ออะไรอันนารู้ไหมคะ อันนาบอกไปดูก่อน ขอไปอ่านก่อนนะคะ ตัวอะไรนะคะ วูโลซอรัสถูกต้องค่ะ เดี๋ยวมามาให้นานานะคะแข่งกันอ่านชื่อไดโนเสาร์ดีกว่าใครอ่านเร็วกว่า คนนั้นเอาไป1แต้มโอเคไหมคะ
อ่านเร็วอ่านถูก
อ่านเร็วและอ่านให้ถูกนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันค่ะทุกคน
คาโนซอรัส
คาโนทอรัสถูกต้องไหมคะอันดา ถูกต้องนะคะอันนาเอาไป1คะแนนค่ะทุกคนคาโนทอรัสนะคะ <laughs> เป็นชื่อเดียวกันหรือเปล่าคะลูก
ตัวเดียวกันหรือเปล่าลูกโอ้ยแขนเล็กเหมือนกันเลยลูก
ตอนนี้อันดาอ่านก่อนเมื่อกี้มาเห็นใช่ไหมคะ
มีผีเสื้อเกาะหน้าด้วยเสื้อเกาะหน้าด้วย
มีผีเสื้อก่อนหน้าด้วยเหรอคะ นี่ค่ะตอนนี้อันนากับอันดาคะแนนเท่ากันแล้วนะคะ เขาบอกว่าคานอทอรัสนะคะจะเป็น สัตว์ที่มีขาหน้าที่เล็กและสั้นกว่าทีเร็กนะคะ จะรูปร่างคล้ายๆทีเร็กนะคะแต่แขนสั้นกว่า
ออนิก
ค่ะต่อไปอันนี้เป็นบาริ
ออนิก
ออนิกนี่อันดาได้2คะแนนค่ะทุกคน ไปค่ะตามอันนาเป็นด้วยค่ะอันนาเจอก่อนอะ โอ้แย่งกันใหญ่เลยค่ะทุกคน
ออลาโนซอรัส
อาลาโมซอรัสค่ะทุกคน อันนี้อ่านผิดทั้งคู่นะคะ อดคะแนน ตัวยาวมากค่ะทุกคนดูคอนะคะ อาลาโมโซรัสนะคะ
ขอลุงมันก่อนแล้วว่า
นี่ค่ะ EQ เจออีกตัวนึงแล้วค่ะทุกคน ตัวนี้ชื่ออะไรคะ EQ
คามาลาซอรัส
นี่อันนาอ่านได้นะคะคามาลาซอรัสนะคะ อันนาได้2คะแนน
แต่ลูกเขาอยู่นี่
ใช่ค่ะอันนี้
คามาลาซอรัส
เขาเป็นพันธุ์เดียวกันค่ะทุกคน นี่ด้านในเขามี mini zoo ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู mini zoo กันค่ะ